สุขภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรจะต้องให้ความใส่ใจนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยโอ้โห ห้ามละเลยค่ะสำหรับแหวนแหวน ปวริศาก็เป็นอีกคนนะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยประสบปัญหา เจอเชื้อมะเร็งในเต้านมจนต้องไปผ่าตัดนะคะ ตั้งแต่สมัยอายุ 23 ปีเลย ล่าสุดทีมข่าวก็ได้พูดคุยพร้อมอัปเดตเรื่องสุขภาพค่ะ เจ้าตัวก็เผยนะคะว่าตอนนี้หายดีกว่า 99% ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่จะต้องดูแลตัวเองนะคะ งดรับอะไรที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน ส่วนเรื่องอนาคตหากจะต้องฝากไข่ อาจจะทำได้น้อยเพราะร่างกายจะต้องพร้อมจริงๆนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาก็จริงๆตอนนั้นมันเป็นมะเร็งขั้นศูนย์คือมันเซลล์มันเริ่มกลายพันธุ์จนมันแบบมันเขาเรียก
ค่ะ
hyperplasia atypia คือมันกลายพันธุ์ถ้าทิ้งไว้อีกประมาณ
อืม
ไม่เกิน5 เดือนมันจะเข้าสู่ขั้นหนึ่งแล้วโชคดีมากเจอก่อนก็เลยตัดไปก็เลยโชคดีคือหมอบอกว่าหายแบบ
อ๋อ ค่ะ
99% ก็ต้องระวังทุกอย่างที่มีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนแหวนกินฮอร์โมนไม่ได้ได้ไม่ได้แต่ต้องน้อยมากๆคือการจะไปทำ
ค่ะ อืม
IVF เอยอะไรเอยเนี่ยหรือว่าจะไปฝากไข่เนี่ยทุกครั้งมันต้องฉีดฮอร์โมนเยอะเวลาเราจะแบบจะไปฝากไข่จะไปทำกระบวนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแบบร่างกายต้องพร้อมมากๆจริงๆถึงจะแบบว่าคือหลายคนอุ้ยทำเป็น10
ค่ะ อืม
รอบแต่อย่างของเราเนี่ยเราอาจจะได้แค่3เพราะว่าไปฉีดมันบ่อยมันอาจจะไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งเพราะว่าทั้งหมอที่จะแบบว่าดูเรื่องมดลูกเรื่องฝากไข่อะไรให้เนี่ยก็บอกเลยว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยต้องขออนุมัติจากคุณหมอที่ดูแลมะเร็งเต้านมให้ณตอนนู้นหมดเลยเพราะเขาก็ไม่กล้าเกิดเรามีอะไรเป็นอะไรขึ้นมาอีกด้วยปกติถ้าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับฮอร์โมนค่ะก็ชีวิตก็
อืม อืม ค่ะ
healthy ดีอยากฝากให้ทุกคนแบบดูแลแล้วก็ใช่แล้วก็อย่ากลัวหมอไปตรวจเถอะแบบว่าบางคนแบบไม่อยากตรวจเดี๋ยวรู้ความจริงแบบไม่งั้นมารู้ทีหลังแล้วมารักษาเนี่ยโหมันแบบมันเหนื่อยกว่าเยอะ
ดูแลสุขภาพเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องแหวนแหวน
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณเลยมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ